พี่น้องครับตอนนี้ก็คือจะหมุนนะครับจะหมุน ไปสลิง หมุนหันกลับข้าง
มันลงมูลงมู เป็นหยังมันบ่ลง เออยังจะเฮ็ดตามมันกูว่า เอาเรื่องมึงบ่ไป บ่กูสิบอกเองถ้ามันสิไปน่ะ กูสิว่าเออตัดเสากูสิบอก กูก็สิเปลี่ยนแผนใหม่ให้มึงไปดึงแต่หันไปบัดมันสิไปเองของมัน ตอนนี้ถ้ามึงดึงตอนนั้นมันสิไปแห้งโพด
ติดตามครับพี่น้องติดตามต่อไป ตามสเต็ป โอเค โอเค เริ่มอ้าว เริ่ม
ไป ตูดเด้อ
อ้าวเดินหน้า เดินหน้าเดินหน้า
เสาเหี้ยกกสักไป
อ้าว
ไป
อ้าวรถ
ไป
มัน ติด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 
เอ็ดก็ตาม แต่ว่ามันสิไปเองของมันบาดนี้โคตรออกตัวน่ะมันชนหยังล่ะชนเสา
ชนเสาชนเสา
โคตรออกบาดนี้
โคตรออกตามสเต็ป วางแผนไว้แล้วให้มันชน
ไปมึงไปหันไปดึงจากหัน
แผนแล้วครับ
วิศวกรวางแผนไว้แล้วว่าให้มันชน
ให้มันชน หลังจากหันมันดึงมันสิถอยเองมัน
เออ
วิศวกรโครงสร้างวางแผนไว้แล้ว
เอออ้าว
ตัวนี้มันสิตูดมากของมันเองบัด
น่ะเรียบร้อย
วิศวกรโครงสร้างวางแผนแล้ว
เออถูกไปก่อนที่ว่าไงพุทธเท่าต่อหมอก่อนเนาะ แม่นอยู่
หันให้ได้ก่อน
หันให้ได้ก่อน
หันให้ได้ก่อนปุ๊บ
พุทธเท่าต่อหมอก่อน
แท่นแต่เฮ็ดทีหลัง แท่นทีหลัง
โอ้แบบนี้ละละเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
ต่อหมอให้เรียบร้อยก่อน
เพราะมันติดตอนนี้ติดแล้วพี่น้องติดแล้วครับ
เดี๋ยว
ไปเดินเด้อ
ตัวนี้มันติดเด่น
ติดกระยาไว้มันสิตูดไปของมัน
เดี๋ยวมันสิไปเดี๋ยวไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
มัน
กระยามัน
ยามัน
ไปยังบอก
บ่เป็นหยังรุดออกมาบ่เป็นหยัง
ไปอีกไปอีก
อ้าว
โอ้พ่อมันติดเสาแล้วนี่แล้วพ่อ
เดี๋ยว
ใส่ใส่
ผู้อื่นมีคอยเฮาบ่ได้ เฮาสิเบิ่งศูนย์หนานี่ ศูนย์ VIP
ศูนย์ VIP
จบ
หยุด
แต่ว่าลอดเข้ามาได้แม่นบ่ มึงเคยลอดเขาอยู่
เออ เข้ามาได้อยู่
ไปบัด
รถไถเข้ามาได้ เข้ามาได้
รถมันด้วยแหละ ราคา
หลังคาเข้ามาได้ บ่ติด หลังคาบ่ติด
ก็แค่นั้น บ่ได้มีหยังมากมาย
หลังคาบ่ติด เข้ามาได้
หลังคาบ่ติดก็คือเตาะเด้อเด้อนี่พาเข้าไป พอมันอยู่ในแปดแล้ว เอ๊ะ เวียง เวียง เวียงไปบัด อย่าเข้า เวียง ฟุตหนึ่งฟุต
เวียง เวียง เวียง
เอามาอีก เอามาโลด เวียง
อ้าว
มาอีก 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 มาอีกก่อน หยุด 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 อย่าเข้ามาอีก เข้ามาหอดอีก บอกว่าจะเข้ามาอีก
เอามาอีกจักหน่อย มันพ้นตัวนี้ก่อน
มันกลับมาอีก
อีก อีก มันได้ตัวนี้นำ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว
หยุดก่อน หยุดก่อน กูเร่งก่อน
<laughs> ขอเวลาเร่งก่อน
มันได้บุญ เอามาอีก เห็นบ่ อาสิไปเวียงแต่ที่แรกเห็นได้อยู่เนี่ย เตรียมใหม่ เอาใหม่ออกไปนะ โอ้โห มาทางนี้ เอาใหม่ออกที่ไหน มาทางนี้ รถตกพักแล้ว เอาใหม่ออกนี่
รถไหนล่ะ
นี่ใหม่ก็ได้หล่อเนี่ย
เออ เออ
แล้วหลังคา หลังคาเลยครับ ไปอีก ไป
เดี๋ยว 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 หยุด หยุดก่อน มีอาการหักบ่ มีเสียงเด้
เดี๋ยว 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 มันตกแป้น แป้นตก แป้นตก เดี๋ยวรออีกหน่อยหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยว รออีกหน่อยหนึ่ง แป้นตก เออ เออ บ่ บ่ ขึ้นไปแล้วครับ เดี๋ยว
โอ้ กล้วยของเราอะไรเว้ย
แต่ว่าต้องฮองพื้นก่อน เพราะว่าอันนี้มันลงแล้วมันงัดกับดิน
เรื่องรถไถนี่มอบให้ดาบโบยังวะ บ่ได้เลย ความเอียงมัน
เพราะมันดันนี่ รถเข้าเตียงบ่ได้
เข้าเตียงบ่ได้ รถมันต้องเอียง ถ้าขึ้นปุ๊บบัดนี้คือจบ
แผ่นสอนมีดลูก
เราคิดได้ 2 มื้อแล้ว
เออ ก็ตั้ง เฮ้อ
โอ้ เวงมาพุ่นเนาะ
ตัวนั้นจังว่าอีกทีนึง
จะขึ้นมาแรงอีกทีนึง
เจ้าเก่ง